สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนช่องของบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่วัดโพธิ์ศรีมหาชัยนะครับหรือว่าหรือว่าวัดบ้านมหาชัยนะครับวันนี้เพิ่นก็กำลังจัดเตรียมพิธีงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงตาเงาะนะครับ หรือพระครูประภัสสรโพธิสิรินะครับ ที่บ้านเฮาหูจักกันดีในนามหลวงตาเงาะนะครับ ท่านก็อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ พรรษาห้าสิบสามพรรษา มรณภาพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ กาเพิ่นจะเริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มีนา สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญกับทางวัดนะครับ ก็ได้นำ นำดื่มมาถวายให้กับทางวัดนะครับ เพื่อซอย ทางลงท่านนะครับ วันนี้ก็จะ บ่พลาดเรื่องโชคลาภนะครับ จะมาขอโชคลาภกับหลวงตาเงาะเฮาเลยครับ เดี๋ยวผมจะจุดธูป ไปถ่ายคลิปกับล่อลุ่นนะครับ ว่าจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้นำน้ำดื่มมาถวายนะครับ เมื่อวานก็ได้มาถวาย ยี่สิบ แพ็คนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาถวายให้กับทางวัด โพธิ์ศรีมหาชัยนะครับจำนวน สามสิบ แพ็คนะครับ นี่ครับคนกำลังเตรียมงานนี่นะครับ งานพระราชทานพิธีเพลิงศพของหลวงตา พระครูประภัสสรโพธิสิรินะครับ หรือว่าหลวงตาเงาะป่านเฮาหูจักกันดีหลวงตาเงาะนะครับ ตอนนี้ก็มีญาติธรรมกำลังมาเตรียมงานเพื่อพระราชทานพิธีเพลิงศพนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เพิ่นจะเริ่มงานนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กางเต็นท์กางหยังเพื่อเตรียมงานตอนรับแขกนะครับ ที่มาในงาน พระราชพิธีเพลิงศพนะครับ ของหลวงตาเงาะนะครับ ที่คนมาร่วมงานของหลวงตาเนี่ยครับก็ เป็นผู้โชคดีนะครับ ถูกรางวัลที่สี่นะครับ ถือว่าเพิ่นมีโชคมีลาภนะครับวันนี้ก็จะให้เพิ่นไปจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
เพิ่น แล้วซื้อรางวัลที่สี่
เอาอายุเพิ่นบอกเจ็ดสิบเจ็ดนะบอก
แม่นเจ็ดเจ็ดอืม แม่น
รางวัลที่สี่ได้เท่าใดคะ
ได้ สี่หมื่นเท่ากับไปขึ้นเอาไป
สี่หมื่น
หักไปหกร้อย
โอ้ก้อนหน้านี้เจ้าฝันเจ้าหยังบ่
อ่า ฝัน
ฝันว่าจังไดคะ เล่าให้ฟังเลย
<laughs> ฝันว่าอันเพิ่นเอาพระพุทธรูปมาไว้ในเหือน
ค่ะ
เออพระพุทธรูปใหญ่น่ะมามาไว้ในเหือนให้
ผู้ใดเป็นผู้เอามา
จักผู้จัก
มีคนเอามาไว้บอก
ในความฝันนะ
ในความฝัน
เออ
มีคนเอามาไว้พระพุทธพระพุทธรูปเอามาไว้ที่บ้าน
มีคนเอามาให้ว่า แม่น
บ้านเจ้าน่ะนะ
แม่นเอาเข้ามาตั้งแบบเป็นพระพุทธรูปใหญ่เลยเด้
ค่ะ
คือพระพุทธรูปอันประธานองค์ประธาน
คล้ายๆพระประธานนะครับ
พระประธาน
องค์พระ
องค์พระ
เออ
ประธานใหญ่แม่นบ่
ประธาน
แม่น
ก็เลยโชคดีเนาะครับเนาะ
ก็เลยโชคดี
ก้อนเล็กออกจากมือ
อันนี้บอก
ค่ะ
ฝันฝันตั้งแต่เพิ่นเพิ่น เพิ่นมรณะแล้ว
หลังจากที่
หลังจาก
หลวงตา
มรณะ
สุวรรณมรณภาพแล้ว
แม่นเพราะว่าอันก้อนก้อนเพิ่นยังอันนั้นบ่ทันได้มรณะเพิ่นก็ ขึ้นไปอันเสียข้อบูชาให้นะ
อ๋อผมเคยไปทำพิธีอยู่เฮือนให้
แม่น
ครับ
เสียเคราะห์บูชา
แต่ทำสองคน
ครับ
อืมสองคน
ค่ะ
ครับ
เออเพิ่นก็ว่าเออโชคดีว่าซั่นโชคที่เขามา
เพิ่นว่าจังไดเนี่ย หลวงตาว่าจังไดเนี่ย
เพิ่นว่าโชคดีแล้วเพิ่นว่า
โชคดีสิเขามาเด้อวันนี้บอก
แม่นสุขภาพก็แข็งแรงเพิ่นว่า
ตอนนั้นเราแข็งแรงดีอยู่บ่หลวงตา
แข็งแรงดี แข็งแรงดียังบ่เป็นหยัง
ค่ะ
ยังบ่เป็นหยัง เออได้สองสามมื้อเพิ่นก็ไป
เอาดิเอาก้อนนะฮะ
อืมไปแล้วก็จังได้มาฝันฝันว่าเอา
เอา
พระพุทธรูปมาให้
ขึ้นไปเฮือนเจ้าสองสามมื้อหลังจากนั้นละเพิ่นก็เสียบ่
แม่น
มรณะบ่ เอาช่วย
ไหวเด้อก็ หมดแล้วอืมหมดละดีแล้วว่าซั่น
ค่ะ เพิ่นเว้าให้เจ้าก็ได้
อืม
โอ้หมดเคราะห์หมดเข็นแล้วสิมีแต่โชคก้อนใหญ่มา
หมดเคราะห์หมดเข็ญแล้ว แม่น
หลังจากนั้นมาก็ฝันเห็นพระพุทธรูปองค์พระประธานใหญ่อยู่ที่บ้านบอก
แม่นเขาเอา
ค่ะ
เข้ามาตั้งไว้อยู่บ้านเอาตั้งไว้อยู่ในบ้านนี่ล่ะ
ตั้งไว้อยู่ในบ้านเลย
แม่น ก็จังซั่น
ถือว่าฝันดี
ถือว่าฝันดี
วันนี้เลขเจ้าก็เลยคิดว่าซื้อเลขนี่คือเลขอยู่ในดวงใจอยู่แล้วผมเพิ่งไปซื้อเอาเลย
แม่น ก็ บ้าแสนเรามาขายเนาะปกติเราสิแม็กแม็กแล้วเราก็สิมาหันก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทุกงวด ก็สิซื้อน้ำลายทุกงวดละงวดละใบอะไรหยัง
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเอาเลขที่บ้านเอาเลขที่รถแล้วก็เอาเอา อายุ
ของอายุ
เลขที่บ้าน
อายุของหลวงตาเงาะพร้อมบ่ครับ
จะเสี่ยง
แม่น
เสี่ยงเลขที่บ้านเลขที่รถแล้วก็เลขที่ของหลวงตาบ่
อ๋อ อายุของหลวงตา
อายุอายุ
อายุของหลวงตาเจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
แม่นเจ็ดเจ็ด
อืมนะคะ
อืม ก็ขอเพิ่นว่าอ่าหลวงตาเอ้ยเฮ็ดจังไดน้อแบบว่า เขากะสิอันอันนี้แล้วเนาะ
อ๋ออันเจ้าได้
<laughs> กะเงินก็บ่ค่อยมีแม่นเงินก็บ่หลายจังซี่นะ
อธิษฐานกับเพื่อนบอก อธิษฐานว่า
เงินก็บ่หลายก็เลยอธิษฐานว่า ขอให้บุญยอดเอ้ยขอให้
เว้าบ้านเฮาก็ได้เว้าไปเลยว่าเป็นหยัง
<laughs> ขอให้มีบุญเนาะสะดอกให้อัน
ค่ะ
อันบุญยอดยอดเกี่ยวในตอนสะดอก
ค่ะ
เออ
เงินทองก็บ่ค่อยมีเนาะ
เงินทองให้ไหลมาเทมามีก็บ่หลาย
ค่ะ
ครับ
เออก็จะเฮ็ดบุญนำเลย
อยากเฮ็ดบุญนำหลวงตาให้มีโชคมีลาภจังซี่บอก
แม่น ให้มีโชคมีลาภให้ทอน
ค่ะ
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากหลวงตาพร้อมบ่ครับ
ขอ ขอขอพรจาก
โอ้แสดง
ครับ
เพิ่น
ว่าเจ้าอันเพิ่นเพิ่นมาหาเจ้าเนาะค่อยว่าเนาะ
ขอพรจากหลวงตาเงาะเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แม่นบอก
ก็ขอพรจากเพิ่นแต่ว่าหลานหลานน้อยอันนี้ก็ฝันนะ
ผู้ใดฝัน
อัน นางมีนเนี่ยนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันตอนเขาอัน
ว่า
ลงมาเก็บกวาดอีหยังนะเห็น ช่วง
อยู่วัด
แม่น
ค่ะ
ช่วงเขาเฮ็ดทำความสะอาด
ค่ะ ว่าจะได
อ่าเพิ่นว่าฝันว่าอันน้ามีไปทำความสะอาดว่าซั่นให้หลวงตาแล้วก็เปิดนั้นขึ้นที่มันออกเลขอีหยัง
โอ้ฝันว่ามีน่ะ ลงมาทำความสะอาด
อืม อืม
รถว่าอันเปิดอีหยังเกาะ
เปิดประตูอันนั้นนะ
เปิดประตูอันใด
มันก็เปิดอีนี้เปิดประตูเพิ่นอยู่นี่พุดเพิ่นอยู่
อ๋อมังคุดเพิ่นอยู่น่ะ
แม่น
เปิดประตูออกเห็นหยังบัดนี้
อืม แล้วก็บ่เห็นหยังกับเขาทำความสะอาดเนาะ
โอ
แล้วเพิ่นก็เลยซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดนะตอนนั้นเนาะ <laughs> มั้นออกศูนย์เจ็ดเพิ่นบ่เอา
้ โอ เลขออกเจ็ดศูนย์แล้วบอก
ศูนย์เจ็ดเพิ่นบ่เอา
โอ้ เลขออกศูนย์เจ็ด
เออเลขออกศูนย์เจ็ดช่วงนั้นสิฝันเกี่ยวแต่ก็เพิ่นนี่จักจังใด
โอ้แสดงว่าอันเพิ่นสิอัน
จักเพิ่นสิเบิ่งบ่เพิ่นก็สิเมตตาเพิ่นจังใดเพราะว่าก็บอกลูกเนาะเพราะ
เพิ่นสิเมตตาเพิ่นให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเนาะ
ค่ะ
ว่าเพราะว่าช่วงนั้นเขาก็อยู่ช่วงเพิ่นขึ้นไปเสียเคราะห์ให้บัดนี้ก็ก็เลยบอกลูกว่าเพิ่นมรณะแล้วก็เลยว่าอันหาเงินมาทำบุญนำแม่ซี้นะ
ค่ะ ค่ะ โอ้เพิ่
อืม
ลูกลูกชายกับลูกสาวก็เลยหาเงินมาทำบุญน้อยๆหลายๆก็เอา
นมรณะแล้ว ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่บ่ต้องไปบังคับ
แม่นแม่น
ครับ
อืมเพิ่นก็หามาช่วย
ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีเด้
แม่น
ยากก็จะถูกรางวัลที่สี่นะ
แม่เกือบได้สองใบมีแต้มเดียว
ครับ
ฮะ
ใบใบอีกใบหนึ่ง
อีหยังก็ว่าไม่กระดูกเกือบได้สองใบ อีกใบหนึงมันพลาดบ่
กับ
<laughs> แม่นอีกใบหนึ่งมันพลาดรางวัลที่สี่มันแต้มเดียวที่จริงมัน
หลุดจากแต้ม
แค่แต้มเดียว
เรียงเดียวไปหมด
คือแต่เสียดายแท้
อืม เสียดายมันแต้มเดียวอยู่กลางมันที่เรียงเดียวไปหมดเนาะ
อ๋อค่ะ
<laughs> นั่นฉันเราได้สองใบ
ครับอ่าขอให้คุณป้าโชคโชคคนมาในเรื่องงวดหน้าเด้อ
จ้าเอาโชคดีโชคดี
เออจะให้เจ้าไปจุดธูปให้แน่
ค่อยเลยว่าค่อยสิถึงรางวัลที่หนึ่งแน่นอนบ่ค่อยว่า
นะครับ ครับ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นผู้โชคดีนะครับเพิ่นก็ฝันว่ามีคนเอาพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระประธานไปวางไว้บนบ้านนะครับ เพิ่นจะมีโชคลาภ
จริงลูกอีหลีตัวนี้
เออใน
เอาคุณป้าถูกครับให้
ในในในความฝันค่ะ
ให้คุณป้าตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงให้ลูกหลาน
อ่า ไปครับ
ค่ะไปคุณป้าเอาไปก่อนเราต้องตามคนที่มีดวงมีโชคนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีดวงมีโชคนะคะสำหรับ
นี่ครับก็เป็นต้นโพ
เราจะดูคลิปนี้นะคะ
ที่ คู่บ้านคู่เมืองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปตามคุณป้า
ของบ้านมหาชัยนะครับ
จะมากราบองค์พระประธานที่ต้นโพใหญ่ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์โพใหญ่ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชม ต้นโพแต่เกิดมาน้อยๆก็เห็นนะเครื่องคือหอมเลยค่ะ
มันใบโพลงหมดละ ให้แต่ใบโพลง
คุณป้ากำลังจุดธูป เอาตัวเลขโชคลาภนะครับท่านผู้ชม
มาเลยบอก
ก็อีกสักครู่ก็รอลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ
เรียนนั่นนั้นไป พอแล้วละได้ละให้เหรอพอคอยสิว่า คอยบริพระก็ตีมันเท
เห็นชัดคักเนาะป่าเนาะ
เห็นชาติคักเขาไปว่า
เห็นเห็นคือกันหมดสุคนได้สี่คนอยู่นี้เนาะ
มีสมยายลำสาธุเด้อ ก็จะให้ได้อีหลีกับลูกหลาน สามสี่คนมาก็ให้เห็นคือเดียว
ได้เห็นได้เห็น
ครับ
เออ
คือเดียวขอให้มีโชคมีลาภคือเดียวเด้อเจ้าค่ะเอ้ย
ขอให้มีโชคมีลาภจากคู่คนเด้บ่แม่นว่าขี้โตเด้
บุญฮอดยอดเกี่ยวต่อไปได้ค่ะ
เออ เพิ่นก็จะได้มามรณะรู้น้ำเดียวนี่แหละมือ
ให้รางวัลง่ายๆต่อไปจะได้บูบูรณะ
ค่ะ
บูรณะน้ำเดียวเมิดนี่แหละอยู่ในวัดนี่แหละ
ค่ะ
มีโชคมีลาภก็จะมารวมทำบุญนำเลยล่ะหลวงตา
ตึกแล้วก็มีแต่โชคลาภ จ้า หลวงตาเอ้ยสาธุเด้อ
สาธุเด้อหลวงตา ให้มีโชคมีลาภสุขทุกคนที่มาอยู่นี่เด้อแฟนคลับ
มีโชคมีลาภได้
เอฟซีก็ให้มี
ก่อนที่ไปก็ให้โชคให้ลาภก็ได้ก็สิว่า
โอ้ยแต่ว่าเห็นคักซัดเพิ่นตาเพิ่นเอียงไหม
ค่อยว่าค่อยเห็นคือเดียว
เห็นผู้เห็นเห็นน้ำเดียวหมดเห็นน้ำเดียวหมด
ค่อยเราคนลุก
เพิ่นเพิ่นให้เห็นหมดทุกคน
คนลุก ค่ะ
เห็นว่าทุกคนเนาะ
ก็จะว่า
ค่ะ
โชคเหมือนทุกคน
โชคหมดทุกคน
ให้โชคให้ลาภทุกคนเนาะคนป่าเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ขอขอบคุณทุกท่าน
เฮงๆปังๆเด้อ
จ้ะ
นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับ
เออได้กันละ ตัวนี้ละตัวเพิ่นให้นี่ละ
ครับเอาตัวเป็นไห้เนาะครับเนาะอืม
ตัวเพิ่นให้นี่ละจ้า
หาขอให้คุณป่าโชคดีในงวดหน้าเด้อครับวันที่หนึ่งเมษายนนี่แหละเนาะครับเนาะเอาโชคลาภอีกเนาะครับเนาะ
จ้า พูด พูดมาน้ำเดียวก็คือกันนั่นแหละมีโชคมีลาภสาธุ
ครับผมก็ มีโชค ให้ขอโชคเพิ่นด้วยกัน
นั่นแหละจ้า
ครับ ท่านท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็ได้มาขอ ตัวเลขโชคลาภนะครับที่วัดโพธิ์ศรีมหาชัยนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากหลวงตาเงาะปูเพิ่นมรณภาพไปนะครับ มื้อนี้ก็ตัวเลขนำโชคนะครับเป็นตัวเลข สี่แปดห้านะครับสี่แปดห้าถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนเมษายนสองห้าหกสี่เด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคนำเลยครับเด้อเพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้บุญธรรมได้มีโอกาสได้ไปทำคลิปตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ได้นำน้ำดื่มมาถวายนะครับ เมื่อวานก็ได้มาถวาย ยี่สิบ แพ็คนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาถวายให้กับทางวัด โพศรีมหาชัยนะครับจำนวน สามสิบ แพ็คนะครับ นี่ครับคนกำลังเตรียมงานนี่นะครับ งานพระราชทานพิธีเพลิงศพของหลวงตา พระครูประภัสสรโพธิสิรินะครับ หรือว่าหลวงตาเงาะป่านเฮารู้จักกันดีหลวงตาเงาะนะครับ ตอนนี้ก็มีญาติธรรมกำลังมาเตรียมงานเพื่อพระราชทานพิธีเพลิงศพนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เพิ่นจะเริ่มงานนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กางเต็นท์กางหยังเพื่อเตรียมงานต้อนรับแขกนะครับ ที่มาในงาน พระราชพิธีเพลิงศพนะครับ ของหลวงตาเงาะนะครับ เพิ่นก็เตรียมงานกางเต็นท์บริเวณรอบวัดนะครับ เพื่อได้ต้อนรับแขก ที่มาจาก หลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดนะครับ นะครับกับบรรดา ญาติพี่น้องนะครับไทบ้านเฮานะครับ พากันมาเตรียมงานนะครับ เพื่อต้อนรับแขกนะครับ เพื่อมาในงานพระราชพิธีเพลิงศพของหลวงตาเงาะของเฮาเนาะครับเนาะ
ได้อยู่บ่ล่ะ
คุณพ่อวันนี้เตรียมงานยังครับวันนี้
อันเมื่อนี้เพิ่นมาเฮ็ดพวกห้องน้ำแล้วก็มาแห่ไอ้เอ้มาห่อไอ้เงินน่ะแหมอันเฮ็ดว่านกาลพึกเพิ่นน่ะแหม
อ๋อครับ เป็นดอกเงินใช่ป่ะครับ
นะครับเป็นเฮ็ดห่อเป็นกาลพึกว่านยามมันในไอ้เคลื่อนศพเพิ่นน่ะแหม
ครับครับ ประเทศยังครับแบบตรงนะครับ
อันหม่องอันนั้นเฮ็ดห้องน้ำครับเพราะว่าห้องน้ำเสริมมันสิบ่พอก็เลยเฮ็ดอีกสี่ห้อง
อ๋อเป็นห้องน้ำต้อนรับแขกครับ ก็ต้องมีคนมาจำนวนหลายเนาะครับ
ครับเดี๋ยวนี้นั่นมีห้องน้ำอยู่ประมาณหกห้องคือว่ามันสิบ่พอก็เลยเฮ็ดเสริมต่ออีกอะนะ
ครับ
เสริมต่ออีกสี่ห้องคือสิพออยู่คิดว่าเพราะว่าเอามาไว้ทาง มาไว้ทางโรงท่านนะทางโรงท่านเขาอยู่ก็เลยเฮ็ดห้องน้ำเสริมเพราะว่า
ครับ
หา ลูกเฟิงลูกเทียนเพิ่นมากก็อาจสิห้องน้ำที่บ่พอนี่นะ
ครับ ลูกศิษย์ลูกหามันก็หลายเนาะ
ครับ
มันก็คิดแล้วมันคนจำนวนเป็นพัน
ครับ คนที่มาหลายอยู่บ่คุณพ่อ
แม่น คนสิมาหลายแล้วก็พระผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมานำ
พระผู้ใหญ่ก็มาพร้อมเนาะ
แม่น
มาหลายจังหวัดอยู่บ่ครับหรือว่าแค่จังหวัดกาฬสินธุ์เฮา
มาพู้นแหล้ว
ก็จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้ล่ะ
เฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
แต่ว่าเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอเนี่ยมันมันสิมาจังซี่แหม
นะครับ ครับ
แบบว่าซุมพระผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมาหมด แต่วันนี้คนที่มานำ
พระคณะจังหวัดเพิ่นก็สิมาเด้อนี่
แม่น
เจ้าคณะจังหวัดก็มาเนาะครับเนาะ กำลังเตรียมงานกันอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
ญาติโยมก็สิมานำพระก็มี
ที่อันนี้เจ้าคณะอำเภอได้มา
ครับ
เรื่อยๆอยู่ดอก เพราะว่ามาเตรียมเบิ่งงานเบิ่งหันเบิ่งนี่นำยัน มันบ่พอนะ
แต่เพิ่นเป็นงานดีๆในวันที่ยี่สิบห้าเนาะครับ
ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าเนาะ
ที่หาเวลา ที่ราชทานเพลิงศพนี่ประมาณจัก ทุ่มเศษๆ
ผมเก้าสิบนาที
เออคิดว่าสิให้ได้ทุ่มสามสิบเก้า
โอ้ครับ โอ้กำหนดการเนาะครับเนาะ
ผ่านหาพระผู้ใหญ่มา
ประมาณทุ่มสามสิบเก้านาทีตามกำหนดการ
เออ
ที่ว่างไว้เนาะครับ
แม่น
ก็จะมี
แต่ว่าอันคันถ้าเอาท่านก่อนก็คือสิเอาอยู่ ทุ่มเก้านาที
ครับ
แต่ว่าหันเพื่อเลื่อนเพื่อพระผู้ใหญ่มาท่านบ่ท่านน่ะนะ
ครับ
ก็เลย เลยสิเลื่อนไป
เลยเลื่อนไว้จักหน่อยหนึ่งเพื่อเวลาเนาะครับเนาะเพราะว่ามันคนหลายเนาะครับเนาะ
เออ
ว่าจะเซตพิธีแต่ละอย่าง ตอนนี้เป็นกำลังเตรียมงานอยู่นะครับเพราะว่าจะเป็นงานใหญ่สำหรับตำบลบ้านมหาชัยบ้านมหาชัยของเรานะครับเนาะ เป็นงานพระราชพิธีเพลิงศพของหลวงตาเงาะนะครับ หรือว่าพระครูประภัสสรโพธิสิรินะครับ แถวบ้านเฮาหูจักกันดีในหลวงตาเงาะนะครับ อันนี้ก็มีญาติธรรมนะครับที่ ร่วมกันมาทำบุญนะครับ
สำหรับวัดของเรานะคะ ก็ยังเอ่อต้องการน้ำนะคะลงทานน้ำอยู่